สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี 8นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับมื้อนี้คนหลายงัวหลายครั้งนะครับเดี๋ยวสิลงไปสืบเบิ่งราคาให้นะครับ ว่าสวัสดี เอามาจากโตจากคมมื้อนี่
ว่าสามสี่ตัว
คมนี่หลายปานใดครับพ่อนี่
พวกนี้7500สาม
37,500ลูกผู้ลูกแม่ครับพ่อ
ลูกเมีย
แหม37,500ได้ลูกแม่ ทีมงานห้อยดุกนะพ่อ ตัวนี้เด้อพ่อ
ตัวนี้17,500
17,500 10,000
อันนี้ลูกสามตัว บ่ มันเป็นต้องนั่นนี่ต้องนี่ นั่นลูกแม่นั่น
ลูกแม่นั่น
เออ
นี่ครับ ลูกเต้าเล้าไปพ่อบัน
ลูกพริกแดง
อ๋อลูกพริกแดง HK 581นะครับ อีหล่าผมกับแดงดีทั้งสี่เด้
อ่า
ครับ ได้ไว้ตัวหนึ่งเยอะตัวเมียแดงดีทั้งสี่ละลูกพริกแดง ตัวนี้ลูกพ่อใดขันพ่อ อ๋อ ทีมงานหอยดุกนะครับ ราคาหนาซื้อหนาฟังอยู่นะพี่น้อง อีพ่อ
7500
อีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องฮะ
แม่นึง
แม่
แม่เอฟ
หลายปันไหนพอนั่น
แม่น่ะ55นี่
55,000แม่สาวบ่พ่อ
แม่7 เดือนแล้ว
ท้อง7 เดือน
แม่น
ราคาเด็ดพ่อ
ราคา55
55ท้อง7 เดือน
แม่น
ท้องพ่อใดไว้พ่อ
ท้องพ่อนอก
เดี๋ยวผมเบิ้งให้ อุ้ย นี่แม่เอฟ แต่ก่อนแม่เดียวก็จะไปเป็นแสนแล้วนะครับแม่นี่55,000 บาททีมงานหอยดุกนะครับขาโต๊ะขาตอนเป็นรับประกันอยู่แล้วนะครับเบื้องต้น โอ้ งัวหลาย คมนี่แมนบ่พ่อ บ่แมนมีสี่ตัว ขอบคุณทีมงานหอยดุกนะครับโอ้พี่น้องเขากับมาหลายมือนี่ <laughs> เดี๋ยวได้กันเดี๋ยวได้กัน อีพ่อผมขอเบอร์ฝากพี่น้องนะ
0833
0833
645
645
091
ครับผมขอบคุณหลายๆพ่อ เอ้ยโทษครับ ครับผม หลายปันใดกับไอ้
69ครับ
69
ครับผม สาวทองแรก
เด็ก สาวทองแรก
ลูก KF31 ครับ
โตในทองว่าไอ้
แม่นเม็ด
ใน
แม่เป็น KF31 ครับ
อ๋อแม่เป็นลูก KF31
ครับผม
ลูก
ลูก
ผสม
สมเด็จกันครับ
เลดกัน
ครับครับครับปล่อยมาเลยพอเสียบดอกคนจับดอก
ครับผม เจ้าเรดกันนะครับเรดกัน ตลาดซื้อขายโคกระบือ สนามประกวดนะครับสนามประกวดบุรีรัมย์ผมทายไว้อยู่นะครับเจ้าเลดกัน ตัวนี้เป็นผลงาน KF31 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ท้องเลดกันไว้ได้จักเดือนแล้วก็ไอ้
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนตรวจท้องอุลตราซาวด์แล้ว
ครับประกันทองประกันตำนี้ครับ
ครับผมขาจกขาถอนได้นะ
ครับผมทุกอย่างครับ
ไอ้กะความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
วัดได้152บวกครับ
152 บวกนะครับ มาแล้วครับมาแล้วงัวงามๆพี่น้อง59,000
69,000ครับ
69,000ห้องไว้ให้ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อน
เอาเลยอาจารย์
ก็จิ จัดการกันไปเป็นแสนแล้วนะครับราคาแต่ว่ากับพี่น้องกับเพิ่นก็เริ่มเอาออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องแล้วนะครับ
อย่า
ถึงแพงแบ่งปันกันไปมักไผมักมันนะครับเวลาเฮาทายงัวงาม
นาอยู่พุ่มครับ
อย่าเสียตีกันนะครับผู้ใดผู้ขายก็อยากได้หลายละเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ อู้บังข้อไหมอ้าย หนังนะครับหนังแข็ง ทรงพอมาเลยนะครับลูก KF31 69,000 ทองเลสกัน3 เดือนนะอ้ายเนาะ
ครับผม
ผมขอเบอร์โทรฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
092ครับ
092
614ครับ
614
7159ครับ
7159นายห้อย
เปี่ยวทวัดบุรีครับ
ครับผมขอบคุณให้เปียวหลายๆครับ
20,000ก็กลัวกันได้สี่ลูกมัน
ว่าถือกี่หลีวะนี่
27,000จังได
ใส่ตัวลูกมันปะ
ทั้งแม่ทั้งลูกมันเนี่ย่
แม มบาทนี่ 27,000บ่ท่านต่อเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นต่อรองได้อยู่ดอก หลายก็ให้
27,000 บาท
สองหยังก็ให้รอด หรือจะ40,000กว่ามันก็คือสิบ่แม่นดอก
<laughs>
ตามยี่พานะย้ายจอน พอจะห้อยขายนี่แม่นบ่
ครับ
พอจะขายถือให้มา ที่เอาตัวน้อยๆก็ได้แล้วยายเฒ่าท่านตัวน้อย
27,000นะ ตัวน้อยหลายบันไดพ่อ
ตัวน้อยบ่85ครับ
8,500บ่มีต้น 8,500ซื้อๆแม่นบ่พ่อ
บ่ต้องห้องพันเว้าจิตต่อกันโลด
<laughs> นี่
ต่อรองได้เล็กๆน้อยๆ
8,500ก็มีแล้วพี่น้องถือเงินหมื่นมาทอนพร้อมแต่นี่ นะครับ 8,500 บาท เดี๋ยวนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ สุดๆเลยนะครับมื้อนี้งัวหลายกักเดี๋ยวคอยทยอยทายทำฝากพ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆนะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด ทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ กำลังดูดนมอยู่นะครับเนี่ย แม่สิเริ่มมันว่าให้กินนมละ จากน้อยก็มีกำไรนะ <laughs> พี่พ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ไอ้พ่อต่อบ่อยากต่อก็ว่า 080
080
720
720
9367
9367คุณพ่อ
บุญชุ่มครับ
ครับผม นี่สุดๆเลยเค้กแล้วนะครับตั้งคุณ
ครับครับ
เอาเบาๆกัน แม่ลูกลูกแม่
แม่น
ห้องหลายบันไดอาปีครับเนี่ย
เปิดไป37,500
37,500 บาท แม่ลูกลูกตัวเมีย
เพื่อต่อเพื่อส่งส่งได้
ลูกเต้าเล้าไผอาปี
บ่รู้จักเลยครับ
ครับผม
บ่มีพ่อมีเมียเลยจักมาแต่ท่านไหน
โอ้โอ้
มันงัวที่โค้มโตมาแล้วไหน
ครับผม
ครับงัวโค้มโตมา เป็นลูกโต
อาปีสันนิษฐานไว้ถาว่าโคมโตมาเนาะ ขอบคุณอาปีมองนี่ละว่าขันแมนพูดจังหนึ่งเนี่ย เห็นไล่ๆเนี่ย ซีไว้ว่าติ <laughs> อันนี้อาปีว่าอาจจะโคมโตบ่หูเล่าหูกว่ามานะครับบางเทื่อ
เพราะว่าซื้อน้ำเมีย แต่ว่าไปเอาอยู่น้ำผัวอยู่ทงพุ่นน่ะมันเลยบ่อยากรายละเอียดปานใดครับ
ครับผม ครับผม 37,500นะอาปีนะ
ซื้ออยู่ในบ้านแล้วไปเอาอยู่น้ำทงน้ำผัว เลยบ่อยากรายละเอียด
แล้วแม่ม่านเฮานี่เด้อะ
แม่มานี่เปิดไป37,000ครับ
37,000คือกัน
แม่น
อันนี้37,500
แม่น
อันนี้37,000แต่มัน
ครับ
จักเดือนเหรอพี่อาปี
ที่เขา3-4 เดือนแล้วครับ
อ๋อทองพอได้ไว้อ่ะ
ทองครับประเทศ
อาปาเค
ครับ
รับประกันทองแล้วเนาะอาปีนะ
รับประกันได้ครับพอตรวจมาแล้วรับประกันได้
ผม อยากเสียเงินตรวจดีก็ได้นะครับ <laughs> แต่ก็เพื่อความชัวร์ล่ะแนะนำพี่น้องว่าตรวจอีกรอบ
แม่นตรวจก้อนส่งก็ได้ครับ
ตรวจก่อนส่งหรือไปฮอดแล้วพี่น้องหาหมอตรวจเลยนะครับ
หาหมอตรวจก็ได้เลย
ครับผมเดี๋ยวนะ นี่แหละพิมพ์นิยมนี่
พิมพ์นิยม
<laughs>
ของแปลก
อ่ะพี่ผมขอเบอร์นะอ่ะ
061
061
661
661
2875ครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานแฮปปี้ฟาร์มสุวรรณภูมิหลายๆนะครับ ผมนี่แหละครับพิมพ์นิยมพี่น้องกำลังนำหาหลาย เปิดงามๆด้วย ราคาหลายปานใดไอ้
15,000ครับ
นี่มองมันสีงาม
แม่ลูกลูกแม่ได้ครับนี่
แม่ลูกลูกตัวเมีย 15,000 บาท
2 เดือน
นั่นขึ้นไว้อีกต่างหากนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลูกมัน4 เดือน
ลูก4 เดือนแสดงว่าตกปีละลูกจ้ะนี่
แม่นครับ
ชุดตั้งฟาร์มนะครับอนาคตเลย เด้อ
ทะเบียนร้อยครับ
<laughs> มาลูกมา
ไป
มายี่หลามานี่ สวยๆเลยสำหรับพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยได้2 ตัว
แม่พร้อม
ลูกแม่พร้อมแม่กับผสมแล้ว
แม่
กับผมพี่น้องที่มีเงินเก็บนะครับใส่หนี้ธ.ก.ส.แล้วหรือกู้ธ.ก.ส.ได้ช่วงนี้นะ เก็บงัวเข่าคอกไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ 15,000เอามาตัวเดียวไป เด็ดๆเลย โอ้ดูจังสี่มีอีกหลายบ่อยู่คอก แต่มีเรื่อยๆอยู่นะ
มีแต่ผมขายไปแล้วขายประมาณใน3คู่แบบนี้แหละ
ครับผม
ขาย3คม
ครับผมจังใดกะขอเบอร์โทรฝากพี่น้องไว้นะ
ครับ063
063
818
818
4552ครับ
นายห้อย
เล็กครับ
ขอบคุณหลายๆไอ้เล็ก 15,000นะครับต่อรองได้แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ร้อยห้อง20,000ผมใหญ่ ผมนี่น้อยนี่16,500มองขาย
16,500โคมใหญ่
8,500
18,500 16กับ18 34,500ได้4ตัว
ได้มาของถือระบอกพระเจ้าโทรมา
สุดยอดนะครับทีมงานแมลี่16,500ก็คือ16,500นะแมลี่นะครับผม โคมพุ่นอิลีบ่18,500นะ
ขายดีแต่ว่าห้อง20,000
ครับ แม่ลีก็จัดมาแต่ละโคมบ่ธรรมดานะครับนั่นโคมใหญ่น่ารักน่ารุ่นนะครับ18,500ยี่พ่อจูงอยู่ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้ โคมนี่16,500เนาะ ลูกแรกทุกตัวนะ สวยๆนะครับแม่กับสิมี140บวกว่าเพียงข้างผมอยู่นะครับ แพงแบ่งปันนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่วันนี้งัวหลายคักเนาะ สุดๆเลยมื้อนี้
ตอนนี้ยังว่ามีผู้ซื้ออยู่
<laughs> แม่ลีผมขอเบอร์นะ
093
093
439
439
0536
กับผมบอกธกสปล่อยกู้ให้คู่รับรองว่ามีเงินสิ่งว่าเลย
อย่าไปยืม
แม่ลูกลูกแม่น่ายเนาะ
ครับ
ราคาห้องไว้หลายปันได
27,500
27,500 บาทแม่สาวไงทางพุ่นล่ะ
นั่น37ครับ
37เปรียบเห็นเลยนะครับ20,000กว่าได้2ตัวพี่น้องสองหัวใจเต้นตุบตุบ สวยๆเลยนะครับทีมงาน พี่น้องบ้านชีเล็กเฮ้ามือนี่ สิเจอกันอยู่ตลาดซื้อขายโคกระบือ โนนสวรรค์เป็นประจำนะครับนี่ ห้องไว้ให้ต่อนะครับ แม่ลูก มีทุกไส้ทุกราคานะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮามือนี่ หนึ่งแม่ลูก ตัวนี้แม่สาวเนาะอ้ายเนาะ30หยังก็37 37,000 โอ้เด้บางหันให้รูปให้ค้ำเนี่ย มี140บวกเบิดนะครับแม่หนังดีๆโครงสร้างใหญ่ๆหรือสิมักแม่ลูกก็ได้นะครับ ลองโทรมาเบิงหรือสนใจกับพี่น้องทางบ้านขี้เหล็กเขาอาจจะเจอกันตลาดโนนสวรรค์อีกนะไอ้เนาะ เอาผมขอเบอร์ฝากว่าแม่พี่น้องนะ
0933
0933
797
797
461ครับ
461นายห้อย
ตั้มครับ
ห้อยตั้มนะครับขอบคุณห้อยตั้มแม่ลูกครับผม แม่ลูกลูกแม่นะครับนี่ น่ารักน่าลุ้นเลย พิมพ์นิยมเนี่ยนี่
ครับเมีย
สวัสดีครับ เอาจังไดเฮา ขันทายคนบ่เห็นงัวเด้ถ้าทายงัวนี่ เดี๋ยวผมนั่งลงก็ได้ ห้องไว้งามๆเบิ่งบาดเนี่ย <laughs>
เขาให้100,000บ่ขาย อยากขายอยากได้30,000
300หรือ3,000
ได้บอม
ครับ
ที่กวาดเอาคักเนี่ย
งัวหน่อยนะครับงัวหน่อยมีทุกไซส์ทุกราคาตัวนี้ 3,000 บาทเนาะซื้อน้องหยังเนี่ย
ดิจิตอลครับ
ดิจิตอลเบ้อ คันได้10,000สิเหลือ 7,000 บุญตัวน้องดิจิตอลนะ <laughs> อย่ามาอีกน้อยหนึ่งตัวผู้กับแม่นว่านี่ ตัวผู้นี่หลายเป็นไดครับนี่
ตัวผู้ว่า75ครับต่อรองได้มันมือ
75 7,500 บาท บ่มีต้นนะครับ
แม่ครับ
7,500แม่ใหญ่เหรอครับ
แม่ใหญ่32ครับ
32 32,000
ครับผม
ผมเลือกซื้อได้นะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด 7,000นะครับ แม่โครงสร้างดีๆใหญ่ๆแม่สาวบ่
ครับ
แม่สาว
ครับ
อู้มีเกือบ160เลยนี่
ครับ
สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับ วันจันทร์ไปทั้ง โคกอีดอนนะอีกปะ
ไปครับไปครับ
อาจจะ
ไปพอกันญี่ปุ่นก็ได้
ครับผม
กันผู้ใดอันนั่นก็ไปรัดญี่ปุ่นก็ได้โคกีดอนเฮาเนาะ
ครับผมผมขอเบอร์เนี่ย
063
063
010
010
4991ครับ
ครับผมนายห้อย
ไหวครับ
ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับเป็นไทยทำน้ำกันนะครับ น้องดิจิตอลนะครับพิมพ์นิยม กดรูดได้เลยท่อนอีก 7,000นะครับเนี่ย ครับผม บรรยากาศ ตลาดซื้อขายโคกระบือนัดวันที่4 พฤษภาคมนะครับสุดๆเลยนะครับมื้อนี้ มีทุกไซส์ทุกราคานะครับพ่อแม่พี่น้อง งัวกำลังสิเป็นราคานะครับพ่อแม่พี่น้องที่บ่ท่านจำเป็นก็อย่าฝ่าปล่อยออกมานะครับให้ผู้เป็นจำเป็นปล่อยออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มีราคาขึ้นแล้วนะครับแต่ ขอกส่งออกต่างประเทศก็ ออกไปหลายแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องหวังว่าราคาคงสิยับขึ้นนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก้อนเอาไว้พอกันคลิปหน้าสนามหน้าขอบคุณหลายๆครับ